เพรียวเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแดงค่ะ เพรียวมีพี่ชายอยู่หนึ่งคน ทั้งบ้านมีเพียวเป็นผู้หญิงคนเดียว ส่วนแม่ของเธอท่านได้เสียชีวิตไปนานแล้ว ด้วยโรคหัวใจล้มเหลว แต่ก่อนแม่ของเธอได้คอยดูแลครอบครัวเรื่องงานบ้านงานเรือน แต่ตอนนี้เป็นเพรียวรับหน้าที่แทนคนเดียวค่ะ แม่จะหนักใจเรื่องพี่ชายของเธอตลอดเวลาในขณะที่ท่านยังอยู่ เพราะพี่ชายมีนิสัยค่อนข้างเกเรมาก ชอบเที่ยว ชอบเล่นการพนัน และก็ชอบกินเหล้าค่ะ ส่วนพ่อก็มีนิสัยโผงผาง พูดไม่เพราะ จนทำให้พูดไม่ถูกคอกันกับพี่ชายเท่าไหร่ จนบางครั้งก็ทะเลาะกันบ้างก็มี แต่ก็เป็นอย่างนี้บ่อยมาก บ่อยมาก จนทำให้แม่ไม่สบายขึ้นมา และต่อจากนั้นมา แม่ก็เจ็บป่วยลงมากขึ้น มากขึ้น จนทำให้ท่านได้เสียไปค่ะ จากนั้นมาเพรียวก็เหงาเหงาอยู่บ้าง เพราะไม่มีแม่คอยมาดูแลและให้คำปรึกษากับเธอ ก็มีแต่พ่อกับพี่ชาย เท่านั้นเองล่ะค่ะ แต่ยังไงยังไงความรู้สึกก็ไม่เหมือนเธอคุยกับแม่อยู่ดี ด้วยที่เพรียวเป็นผู้หญิง ยังไงยังไงความรู้สึก อยากอยากคิดคิด มันก็ไม่เหมือนอยู่กับแม่ ถึงพ่อกับพี่ชายก็ช่างเถอะค่ะ บางครั้ง บางเรื่องมันก็เข้ากันไม่ได้ เพรียว บางครั้งก็คิดนะคะว่า เรื่องบางเรื่องที่อยู่กับผู้ชายใกล้ๆกันมากจนเกินไป มันก็เหมือนไฟฟ้าช็อต ถึงจะคนใกล้ตัวก็เถอะ เพรียวก็คิดเรื่องแบบนั้นคาใจอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เวลาที่เธอได้อยู่ใกล้ๆพ่อกับพี่ชาย เพียว เอาเสื้อผ้าพ่อไปซักให้พ่อหน่อยนะ พ่อไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว เดี๋ยววันนี้พ่อต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้าน่ะ พ่อรีบ ได้ค่ะพ่อ ขอเพรียวกวาดบ้านเสร็จก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเพรียวไปซักผ้าให้จ้ะ เพียวรับหน้าที่รับผิดชอบงานบ้านทุกอย่างภายในบ้าน และทำหน้าที่ของเธออย่างเต็มที่ค่ะ พ่อได้บอกเธอซักผ้าให้แล้ว ก็เดินออกจากบ้านไปทำงานตอนเช้าทุกวัน พ่อแดงทำงานเกี่ยวกับผู้รับเหมาก่อสร้าง มีลูกน้องมากมายต้องดูแล พ่อเลยไม่มีเวลาอยู่บ้านเท่าไหร่ แต่โชคดีพ่อมีงานเหมาอยู่ใกล้ๆบ้าน เป็นงานทำถนน ส่วนพี่ชายก็ไปเป็นลูกน้องพ่อเหมือนกันค่ะ แต่ยังไงพ่อกับพี่ชายก็ไม่ค่อยถูกกันอยู่ดี เพราะพ่อเป็นคนคุมเข้ม พูดเสียงดัง ทำผิดนิดๆหน่อยๆ พ่อก็ว่าติเตือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่พี่ชายก็ไม่เคยยอมแพ้พ่อเลยค่ะ ดันทุรังอยากจะเอาชนะพ่อให้ได้ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานของคู่นี้เลยค่ะ ตกเย็นมาพ่อกับพี่ชายก็ได้มานั่งดื่มเหล้าด้วยกันเหมือนเคย ถ้าพ่อไม่มีนิสัยพูดเสียงดังแบบนี้ ก็อาจจะคุมเข้มกับลูกน้องหลายๆคนไม่ได้ เพรียวอยู่บ้านได้หอบหิ้วตะกร้าพ่อไปซักผ้าที่หลังบ้าน หลังจากที่เธอทำงานบ้านอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพรียวได้หยิบเสื้อผ้าพ่อไปซักทีละชิ้นทีละชิ้น จนเธอไปเจอสิ่งหนึ่งของพ่อ เพรียวได้จับมากางดู เพราะมันรู้สึกว่ามันไม่กระชับมือเธอเลยค่ะ เวลาซักมันยานห้อยเสียทรงไปหมดแล้ว เหมือนมันหมดสภาพการใช้งาน เพียวได้หยิบมาดูและส่ายหน้ายิ้มเบาๆ และเธอก็สังเกตขนาดว่าไซส์อะไร จากนั้นเพียวก็รู้แล้วว่าพ่อใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ซึ่งมันตรงกับขนาดที่เธอชอบพอดีค่ะ เพียวนั่งคิดและเพ้อฝันอยู่นานจนลืมขยี้ผ้า เธอนั่งครุ่นคิดอยู่ในใจคนเดียวว่าจะไปซื้อมาให้พ่อใหม่ไหม แต่เธอก็ได้แค่คิดค่ะ เธอก็ไม่กล้าซื้อมาให้พ่ออยู่ดี เพราะเกรงว่าพ่ออาจจะไม่ชอบก็ได้ ด้วยความที่เธอเป็นผู้หญิง เพียวก็คิดเป็นเหมือนกันนะคะว่าในตอนนั้นเธอมีความรู้สึกดีมาก ไม่มีใครรู้หรอกว่าเธอกำลังเหงาเหงาเหมือนเธอกำลังต้องการอะไรสักอย่าง ต่อมาเธอก็ได้ซักผ้าให้พ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านของเพรียวเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ จะแบ่งเป็นห้องห้อง มีสามห้อง ห้องของพ่อ พี่ชาย แล้วก็ห้องของเธอค่ะ แต่ละห้องอยู่ในความรับผิดชอบของเธอทั้งหมด เพรียวเสร็จจากการซักผ้าของพ่อแล้ว เธอได้เดินตรงไปที่ห้องของพี่ชายทันทีค่ะ คราวนี้เธอคิดอยากจะซักผ้าให้พี่ชายด้วย เพราะเห็นว่าพี่ชายไม่มีเวลา ถึงพี่ชายจะมีนิสัยขี้เหล้าชอบหาเรื่องแต่เธอ แต่เธอก็ไม่เคยชิงชังพี่ชายเลย เธอก็ยังรักพี่ชายเหมือนเดิม ในขณะนั้นพี่ชายของเธอได้ไปทำงานต่อกับพ่อ ในตอนเช้า แล้วเธอก็ไม่รู้หรอกว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเธอในตอนที่เธออยู่คนเดียวค่ะ พี่ชายของเธอมีชื่อว่าปลาวค่ะ เธอได้ไปจัดห้องให้พี่ปาวให้ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย และเขาจัดห้องของพี่ชายด้วยความใจเย็น เพราะห้องของพี่ชายนั้นมีข้าวของวางไว้ไม่เป็นที่เป็นทาง ด้วยนิสัยผู้ชายอยู่แบบง่ายๆ อยู่ตัวคนเดียว เธอได้เก็บเสื้อผ้าข้าวของขึ้นมาทีละชิ้น และวางไว้ให้เป็นระเบียบ ส่วนเสื้อผ้าเธอก็เก็บใส่ในตะกร้าให้เรียบร้อย เตรียมที่จะเอาไปซัก เธอกำลังเก็บของอยู่ในห้องพี่ชายอยู่นั้น มีเสียงดังเปิดเข้ามาทางหน้าบ้าน และเดินตรงมาที่ห้องของพี่ชาย เพรียว มาทำอะไรอยู่ในห้องพี่น่ะ พี่ชายมองเธอแบบตกใจและตื่นเต้นมาก เพรียวเข้ามาทำความสะอาดในห้องนะคะ ห้องของพี่มันดูมันรกหูรกตาเพียวมากเลย พี่ปาวอยู่คนเดียวไม่น่าทำให้ห้องสกปรกแบบนี้เลยนะคะ เพรียวได้ติเตือนพี่ชายและบอกพี่ชายไปเบาๆ แล้วเพียวเห็นอะไรไหมล่ะในห้องพี่น่ะ พี่ลืมของน่ะ ห้องพี่เหรอคะ ตั้งแต่เพียวเก็บมาเพียวยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ พี่เห็นแต่เสื้อผ้าแล้วก็ข้าวของนิดๆหน่อยๆนะคะ จริงนะเพียวไม่เห็นอะไรจริงนะ จริงจ้า เห็นอะไรเหรอจ๊ะ พี่หมายถึงอะไรเหรอ บอกเพียวซิเพียวจะได้ช่วยหาน่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ออกไปห้องพี่ไป ออกไปก่อนไป เพียวไม่ยอมออกจากห้องพี่ชายตอนนั้น เธอคิดอยากจะหาของช่วยพี่ชายทันทีค่ะ เพรียวมองหน้าพี่ชายแบบงงๆ และสงสัยว่าพี่ชายถามหาของสิ่งนั้นคืออะไร เธอยืนมองหน้าพี่ชายด้วยหน้าตางงๆ เพราะเพรียวพยายามถามและอยากรู้ เขาก็ไม่ยอมตอบ ไหนพี่ดูซิ ออกมาซิ ออกมาจากตรงนั้นซิ พี่ชายได้ผลักและดึงเธอออกมาจากตรงลิ้นชักที่เขาตั้งไว้อยู่ และเขาใช้มือของเขาดึงลิ้นชักออกมา ทีละชั้น ทีละชั้น เหมือนพี่ชายตามหาอะไรสักอย่าง เพรียวมองดูพี่ชายเหมือนเขาจะใช้อารมณ์หงุดหงิด ค้นหาโดยไม่สนใจเธอว่าเธออยู่ในห้องของเขา ตอนนั้นเพียวไม่ได้อยู่ในสายตาของพี่ชายเลย ถ้างั้นเพียวขอเอาเสื้อผ้าไปซักก่อนนะคะ เพรียวได้เดินหิ้วตะกร้าเสื้อผ้าก่อนจะไปถึงประตู พี่ชายได้เดินคว้าแขนของเธอเอาไว้ กระทันหันโดยที่เธอยังไม่ทันตั้งตัวค่ะ เลยทำให้พี่ชายมาสนใจเธอ และได้คว้ากอดเธอเอาไว้แบบเบาๆ เหมือนเขาต้องการดูอะไรกับเธอสักอย่าง เพรียว อย่าเพิ่งไปสิ พี่ขอดูของในตะกร้าก่อน ตอนนั้นเพียวตกใจมาก นึกว่าพี่ชายจะดึงแขนเธอไปทำอะไร สีหน้าเธอตอนนั้นตื่นเต้นมากค่ะ ที่เห็นพี่ชายกำลังค้นหาของแบบจริงจัง ใส่อารมณ์ เขาจับตะกร้าผ้าเทลงพื้น ตอนนั้นพี่ชายมีอาการเหงื่อออกเยอะมาก ตาแดง แววตาของเขาดูใสดุดัน และขึงขังจริงจังมากในตอนนั้น ดูเหมือนตอนนั้นพี่ชายจะมองเพรียว เหมือนลืมไปเลยว่าเพียวเป็นน้องสาวของเขาแท้ๆ หลังจากที่พี่ชายได้ค้นหาของ ในตะกร้าเสื้อผ้าไม่เจอ เขาได้หันมาที่เพรียว สักพักเขาขยับตัวเข้ามาใกล้ๆเพรียว และโน้มตัวมาจับแขนเธอ และเขย่าแขนเธออย่างแรง ตอนนั้นเธอสับสนมาก ไม่เข้าใจว่าพี่ชายว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา พร้อมพี่ชายได้เอ่ยขึ้นว่า เพรียว เอาของพี่ไปไว้ไหน เอามาให้พี่เดี๋ยวนี้นะ บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะ พี่ปาวคะ ปล่อยแขนเพียวเดี๋ยวนี้นะคะ เพียวเจ็บ รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอ่ะ เพียวเจ็บแขนนะคะ ปล่อยเพียวเดี๋ยวนี้นะคะ พี่ปาว ถามอะไรก็ไม่ยอมตอบ พี่ปาวทำไมเป็นคนนิสัยแบบนี้คะ เพียว ตอนนั้นเธอกลัวพี่ชายมาก และตกใจ กลัวว่าพี่ชายจะทำอะไรเธอในตอนนั้น เธอได้สลัดแขนออกจากพี่ชายอย่างแรง และเธอก็รีบออกจากพี่ชายทันที พร้อมกับร้องไห้เสียงดัง พี่ชายของเธอได้แต่โวยวายอยู่ในห้อง เหมือนเขาต้องการอะไรสักอย่าง ส่วนเพียวได้เข้าไปห้องของเธอ ปิดประตูเงียบ และแอบนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เธอคิดถึงแม่มากในตอนนั้น ถ้ามีแม่อยู่สักคนคงช่วยเธอได้ สักพักเสียงเดินมาที่ประตูห้องของเธอ เสียงเคาะประตูอย่างแรง จนเธอตกใจ เพรียว เพรียว เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ เพียวนั่งคิดอยู่นานก่อนที่จะไปเปิดประตูให้ เธอทั้งสั่น ทั้งกลัวพี่ชาย เพียวรีบเช็ดน้ำตา และค่อยๆ ตั้งสติอารมณ์ ลุกขึ้นไปเปิดประตูให้พี่ชายทันทีค่ะ พี่มีอะไรอีกหรือเปล่าคะ เพียวไม่รู้เรื่องนะคะพี่ พี่กำลังตามหาอะไรหรอ เพียวถามพี่ก็ไม่ตอบเพียวน่ะ แล้วพี่จะมาหาเรื่องอะไรอีกคะ เพรียว พี่ขอโทษนะ พี่แค่หงุดหงิดหน่อยอะ ของที่พี่ตามหาพี่เจอแล้วนะ ปาวได้แบมือให้เพรียวดู มันคือยาเม็ดเล็กๆ เพียวถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ ว่าพี่ชายของตัวเองแอบกินยาพวกนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พี่ปาวคะ ทำไมไม่บอกเพียวคะตั้งแต่ทีแรกๆ เพียวจะได้ช่วยหานะคะ แล้วยาพวกนี้มันคืออะไรคะ ทำไมพี่ปาวใส่อารมณ์กับเพียว มากจังเลยคะ พี่เออ พี่ขอโทษนะเพียวที่พี่ไม่ได้บอกเพียวก่อนน่ะ คือว่าพี่ ไปหาหมอมาน่ะ หมอบอกว่าพี่เป็นโรคประสาทอ่อนๆ ถ้าพี่ขาดยาพวกนี้อาจทำร้ายคนได้น่ะ หมอเลยเอายามาให้พี่กินเป็นประจำทุกวันน่ะ และตอนนั้น พี่ก็หงุดหงิดด้วย จนพี่ รู้สึกว่าพี่ควบคุมตัวเองไม่อยู่ มัน เกินที่พี่จะควบคุมตัวเองได้นะเพียว พี่ขอโทษนะ พี่รู้ตัวไหมคะว่าพี่กำลังจะทำร้ายเพียวแล้วค่ะ ถ้าเพียวไม่วิ่งหนีออกมาก่อนน่ะ พี่ขอโทษนะเพียว พี่ไม่รู้ตัวจริงๆ พี่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้ยังไง พี่นี่แย่จริงๆเลยนะเพียว พอเถอะค่ะพี่ เพียวได้ยืนคุยกับพี่ชายและตั้งใจสงบสติอารมณ์ของตัวเอง ก่อนที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับพี่ชายต่ออีกครั้ง แล้วพี่เป็นยังไงบ้างล่ะ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นหรือยังล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพียวก็อดที่จะสงสารพี่ไม่ได้นะ เธอพูดพร้อมกับมีน้ำตา ค่อยๆไหลซึมออกมาด้วยความที่สงสารพี่ชายมาก และเธอแทบจะรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ เธอรู้สึกว่า พี่ชายของเธอเปลี่ยนไปมากเลยในตอนนั้น โถพี่ปาว ถ้าพี่หยุดได้ทุกอย่าง พี่คงไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ สุขภาพจิตพี่ก็คงจะดีมากกว่านี้ และนี่พี่จะทำยังไงต่อไปล่ะ ตอนนั้นพี่ชายไม่ยอมตอบเธอได้แต่ก้มหน้า เหมือนมีความรู้สึกที่ ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เอาเถอะนาพี่ เดี๋ยวเพียวจะคอยดูแลเอาใจใส่พี่เองนะ เพียวจะดูแลพี่เอง พี่ปาวบอกพ่อหรือยังคะว่าพี่เป็น ก็พ่อนั่นแหละพาพี่ไปหาหมอน่ะ พ่อเขาสังเกตพี่มานานแล้ว ว่าพี่ผิดปกติทางด้านจิตใจ พ่อเลยมาขอร้องให้พี่ไปรักษาน่ะ ก็มีเพรียวนี่แหละที่ไม่รู้เรื่องนี้ เพราะพ่อบอกว่าไม่ให้พี่บอก พ่อจะกลับมาบอกเพียวเอง อ้าว แล้วตอนนี้พี่กินยาหรือยังล่ะคะ เพียวถามด้วยความเป็นห่วง พี่กินแล้วล่ะนา แล้วพี่ก็ไม่เป็นไรแล้วในตอนเนี้ย พี่ชายยิ้มให้เธอเบาๆ ไม่น่าล่ะ พี่ถึงมาคุยกับเพียวได้เป็นปกติ เพียวยิ้มให้พี่ชายด้วยแววตาเศร้าๆ และเธอก็โน้มตัวลงไปกอดพี่ชายอีกครั้ง แบบนี้เพียวต้องอยู่ห่างๆพี่ดีไหมคะ เพรียวพูดประชดเบาๆและทำหน้าตาทะเล้นแซวพี่ชาย ก่อนที่จะมีเสียงพี่ชายหัวเราะขึ้นมาอีกครั้ง คงไม่หรอกมั้ง เราก็อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วนะ แล้วใครจะมาคอยดูแลพี่ล่ะ ถ้าเพียวไม่ดูแลพี่ งั้นเหรอคะ งั้นเพียว จะขอดูแลพี่อยู่ห่างๆก็แล้วกันนะ พี่ชายของเธอได้ยินแบบนั้น เขารีบยิ้มออกมาทันทีเลยค่ะ งั้นพี่ขอไปนอนพักผ่อนก่อนนะเพรียว ปาวได้เดินกลับไปห้องของเขาพร้อมกับรอยยิ้มเบาๆ จ้า พี่ เดี๋ยวเพียวจะคอยไปดูแลนะ ตอนนั้นเพียวให้กำลังใจพี่สุดๆ และยิ้มให้พี่ชาย ได้ความที่ใจเย็นลง เธอคิดว่าเมื่อไหร่ถ้าพี่ชายขาดกินยาและมีอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมา อาการกำเริบเหมือนเมื่อกี้ กลัวว่าเธอจะเอาพี่ชายไม่อยู่ เธอก็คิดคาใจเธออยู่เหมือนกัน และไม่สบายใจ เธอมีความเศร้าหมองอยู่ในใจนิดๆ แต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการให้พี่ชายเห็นในตอนนั้น และในช่วงที่พ่อตอนนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เธอก็กลุ้มใจมากในเรื่องนี้ แต่เธอก็จะกัดฟันสู้ต่อไปเหมือนเดิม และแล้วเธอก็ได้เดินตามพี่ชายไปห้องของพี่ชายอีกครั้ง ไปเอาตะกร้าที่พี่ชายของเธอได้เทลงที่พื้น เธอไปเก็บเสื้อผ้าขึ้นใส่ตะกร้าอีกครั้ง และก็ได้หอบหิ้วตะกร้าออกมา ในขณะที่พี่ชายของเธอกำลังหลับอยู่อยู่ในห้องนอน และก็ได้เดินออกมาจากห้องตรงไปที่หลังบ้าน ไปซักผ้า เธอได้ซักเสื้อผ้าให้พี่ชายทีละชิ้น ทีละชิ้น เหมือนกับซักให้พ่อ แต่เธอได้เห็นกางเกงตัวเล็กๆเหมือนเคย เห็นขนาดไซส์เป็นไซส์ แอล ค่ะ ก็พอดีกับที่เธอชอบ เพรียวได้นั่งซักผ้า ขยี้ผ้าไปมาอยู่นาน จนเธอคิดเรื่องแบบนั้น แวบเข้ามาที่หัวของเธออีกครั้ง เพราะเธอเห็นกางเกงตัวเล็กทีไร เธอมีความรู้สึกดีขึ้นมาทันที จนเธอคิดถึงพี่ชายที่อยู่ในห้องนอน เธอแอบคิดอยู่คนเดียวในขณะที่เธอกำลังซักผ้าอยู่ จนเธอซักผ้าเสร็จ เวลาประมาณ สิบโมงเช้า เป็นเวลาปกติที่เพียวมีเวลาส่วนตัวมาก เพียวได้เดินไปหาพี่ชายในห้อง ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป เห็นแต่พี่ชายนอนหงายอยู่ เธอแอบยืนมองพี่ชายอยู่นานๆ จนเธอเคลิ้ม และเธอก็มองไปตรงนั้นของพี่ชาย ยิ่งทำให้เธอตื่นเต้นมากขึ้น เธอแทบจะอดใจไม่ได้ในตอนนั้น เพรียวรู้ตัวดีว่าตัวเองก็ไม่ได้ต่างกันอะไรกับพี่ชายของเธอเลย เธอก็ไม่ได้ดีอะไรไปซะหมด ส่วนพี่ชายก็ไม่ได้เลวอะไรไปซะหมด ทุกอย่างลงตัว เพียวค่อยๆเดินไปหาพี่ชาย สะกิดไปที่เอวของเขาเบาๆ พี่ปาวคะ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าคะพี่ ตอนนั้นปาวสลึมสลือ ลุกขึ้นมามองหน้าน้องสาว เออ พี่สบายดี ดีขึ้นเยอะแล้วแหละ เพรียวมีอะไรเหรอ เพียวก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพียวแค่ว่าเพียวทำงานบ้านเสร็จแล้ว เพียวเลยอยากเข้ามาดูอาการพี่หน่อยนะคะ ว่าดีขึ้นหรือยัง อ๋อ จ้า พี่หายดีแล้วล่ะ อีกหน่อยพี่ก็จะไปทำงานช่วยพ่อแล้วนะ แล้วเดี๋ยวรอกินข้าวเที่ยงก่อน แล้วพี่ค่อยจะออกไป ทำงานต่อน่ะ เพียวได้อะไรให้พี่กินล่ะ อ๋อ เพียวได้ทอดไข่เจียวทิ้งไว้นะคะ หรือพี่จะเอาอีก แล้วหรือพี่จะกินอย่างอื่นอีกล่ะคะ ไม่ไม่หรอก พี่กินแค่นั้นพี่ก็อิ่มแล้ว งั้นก็ดีเลยค่ะพี่ อยู่บ้านสักพักก็ดีเหมือนกันนะ เพียวจะได้มีเพื่อน เพียวกำลังเหงาๆอยู่พอดีเลยค่ะ และเพียวจะออกไปเล่นข้างนอก เพียวก็ร้อนแดดนะคะ เอาเป็นว่าพี่อยู่เป็นเพื่อนเพียวก็แล้วกันนะคะ สักครึ่งวันก็ยังดี ได้สิ นี่ก็เหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเที่ยง งั้นพี่ขอพักผ่อนต่อก่อนแล้วกันนะ ได้สิคะ พี่ปาวได้ยิ้มให้น้องสาวแบบพอใจ เพียวก็ดีใจมากเลยในตอนนั้น จากนั้นเขาสองคนก็ได้นอนเล่นกันอยู่ในห้อง เพื่อรอเวลากินข้าวเที่ยง และหลังจากนั้นมาเพียวก็ได้ดูแลเอาใจใส่พี่ชายมากขึ้น เพราะกำลังใจเท่านั้นที่สำคัญที่สุดถึงจะช่วยพี่ชายได้ ปาวได้เลิกทุกอย่างที่เขาเคยกินเคยดื่ม จนสุขภาพร่างกายของเขาหายดีเป็นปกติ ส่วนพ่อแดงก็หันเข้ามาสนใจครอบครัวมากขึ้น พูดจาดีกับพี่ชายมากขึ้น ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้น และเพียวก็เปิดใจให้พ่อได้มีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นได้ ต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกัน จนทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดี เรื่องราวเรื่องนี้ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้ผู้ฟังฟังแล้วมีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ